จุดศึกษาธรณีวิทยาของหินแปร บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพ หินแปรยุคออร์โดวิเชียนถึงแคมเบรียน ประกอบด้วยหินแปรชนิดต่างๆ ได้แก่ หินแคลซิลิเกต หินอ่อน หินควอตไซต์ หินควอตซ์ชีต หินไมกาชีต และหินฟิลไลต์ หินยุคนี้มีอายุประมาณ 570 ถึง 438 ล้านปี พบทางตอนใต้ของอำเภอศรีสวัสดิ์ ต่อเนื่องลงมาจนถึงตอนเหนือของอำเภอเมือง อำเภอท่าม่วง และอำเภอท่ามะกา แสดงลักษณะภูมิประเทศเป็นเทือกเขาและเขาโดด เช่น เขาเพิง อำเภอท่าม่วง เขาแดง และเขาพระ อำเภอท่ามะกา
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่จุดศึกษาธรณีวิทยาบริเวณทางขึ้นอุทยานสงครามเก้าทัพครับ หินที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับจะเป็นหินแปรเกรดต่ำหรือว่า low grade metamorphism นะครับที่มีองค์ประกอบของแร่ควอตซ์แล้วก็แร่ไบโอไทต์เป็นหลักนะครับ โดยเราจะเห็นว่าหินโผล่หรือว่า outcrop ของหินในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแร่อาจจะเป็นหินพวก phyllite ถึง phyllitic sheet นะครับ โดยเนื้อหินเนี่ยจะมีลักษณะการวางตัวเป็นชั้นอย่างชัดเจนนะครับ เนื้อหินที่เห็นส่วนใหญ่เนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีดำ หลักฐานธรณีวิทยาโครงสร้างเนี่ยก็จะพบร่องรอยของการครูดหรือว่า fault step ได้ในบางบริเวณนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของแนวรอยเลื่อนเจดีย์สามองค์ที่กระทำกับหินในพื้นที่หลายครั้งและค่อนข้างซับซ้อนครับทำให้หินในพื้นที่เนี่ยแสดงลักษณะธรณีวิทยาโครงสร้างที่เป็นแบบ brittle structure หรือว่าเป็นแบบแตกหักครับ โดยเราจะสังเกตได้จากบริเวณหน้า outcrop เนี่ยจะมีการแสดง plane ของ fault ที่ตัดผ่านเป็น lineament แบบนี้นะครับ บางบริเวณเนี่ยเราจะเห็นเป็นหน้า fault plane หรือว่าหน้า fault slicken side ที่เห็นบริเวณหินในพื้นที่ครับ ครับ เนื่องจากเนื้อหินเนี่ยมีลักษณะการแตกแบบ continuous foliation ทำให้เวลาเราทุบเนี่ย แร่ก็จะหินก็จะแตกออกมาเป็นแผ่นลักษณะแบบนี้นะครับ โดยลักษณะของเนื้อหินเราจะพบว่ามีการแสดงลักษณะแบบ foliated texture จะมีริ้วขนานของแร่ไมก้าเนี่ยวางตัวในทิศทางเดียวกันนะครับ ดูผิวเผินเนี่ยลักษณะของเนื้อหินเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายกับหิน slate หรือว่าหินชนวนนะครับ โดยเราโฟกัสที่เนื้อหินดีๆเนี่ยเราจะพบว่าก้อนหินเนี่ยหรือว่าเนื้อหินของเราเนี่ยจะแสดงลักษณะแบบ wavy บน surface เนื่องจากแร่ไมก้าที่มีขนาดเล็กเนี่ยมีการ develop หรือมีการพัฒนาไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกได้อย่างชั้นดีเลยว่าหินก้อนนี้มีการแปรสภาพที่สูงขึ้นจาก slate ไปเป็น phyllite ไปแล้วนะครับ ไม่ไกลจาก outcrop เมื่อกี้นะครับ เราจะพบว่ามีการแทรกดันตัวขึ้นมาของ pegmatite vein ตามแนว outcrop สังเกตได้จาก หินที่มีลักษณะเป็นสีขาวแยกจากหินชั้นที่มีอยู่รอบข้างนะครับ การขึ้นมาของ pegmatite vein ตัวนี้สามารถขึ้นได้เนื่องจากหินเนี่ยมีเกิดการแตกหรือว่ามีรอยแยกของเนื้อหินทำให้กลุ่มของพวก pegmatite vein พวกนี้แทรกขึ้นมาตามแนวรอยแตกตรงนี้นะครับ เราจะสังเกตว่าตัว pegmatite vein ตัวนี้จะเกิดขึ้นแทรกไปในทิศทาง ตะวันตกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าแทบจะขนานไปกับแนวถนนเลยครับ ต่อมานะครับจะเป็นวิธีการเก็บตัวอย่างจากภาคสนาม บริเวณหน้า outcrop นะครับ ก็คือเราจะทำการเลือกเก็บตัวอย่างหินที่ค่อนข้างสด แล้วก็มีการแตกหรือการผุที่น้อยนะครับ จากหน้า outcrop เนี่ยเราก็ทำการทุบตัวอย่างหินนะครับ โดย เราจะพยายาม เก็บมาให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับ outcrop นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราทำการขีดทิศทางหรือว่า direction ของการวางตัวของหิน เป็นการระบุทิศทางว่าหินก้อนนี้หน้า outcrop เดิมเนี่ยวางตัวอยู่อย่างไร หลังจากนั้นเขียนตำแหน่งนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ เราก็จะทำการขีด direction ของหิน ว่าเดิมเนี่ย direction ของหินเนี่ยมีการวางตัวอย่างไร โดยการขีดเส้น strike นะครับ ก็เส้น dip หลังจากนั้นเขียนชื่อตัวอย่างหินครับ เช่น TD 01 แล้วก็เขียนพิกัดหรือว่าตำแหน่งที่เก็บได้ ของตำแหน่งที่เราเก็บตัวอย่างหินนะครับ เช่น ตำแหน่งที่ 1 2 3 8 9 0 เพื่อเป็นการระบุว่าตัวอย่างหินนี้เก็บมาจากบริเวณจุดไหนครับ